สวัสดีครับ อี พี ที่ ห้าสิบสี่ พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือนหนึ่งปีมะแม ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย อยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่ใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทิน หนึ่งร้อย ปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิง สามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วสอบถามวันเดือนปีเกิดจากปฏิทิน ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ พื้นดวงของคนที่เกิดวันศุกร์เดือนหนึ่งปีมะแม เป็นคนเก่ง อ่อนน้อมถ่อมตน จะอยู่กับความผาสุกการสังคมที่ดี มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ไปไหนก็มีคนยกย่องนับถือ เป็นคนชอบคิดมาก ก็เลยทุกข์เพราะความคิด ส่วนใหญ่จะคิดเรื่องเกี่ยวกับอาชีพ คู่ครองและบริวาร มีความมักใหญ่ใฝ่สูง ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดี มีความมั่งคั่งร่ำรวยดี มีเกณฑ์ประกอบอาชีพกับเพื่อนฝูง มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม จะทุกข์ใจถ้าไม่อยู่ในศีลกินในธรรม กฎแห่งกรรมจะติดตามเหตุที่ทำไว้ สิ่งที่ต้องระวังคือคนที่มาเกี่ยวข้องจะทำให้เสียชื่อเสียง โกหกใส่ร้ายป้ายสี ผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกว่าจะกลั่นแกล้ง ใส่ความทำให้เสียสุขภาพจิต ผู้ใหญ่ก็จะมีอยู่สองแง่นะครับ คนที่สนับสนุนกับคนที่ใส่ร้ายป้ายสี สำหรับปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสูญเสียความเชื่อมั่น ไม่ประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องการงาน การเงินความรัก การพังพินาศเสียหายกับหลายๆเรื่อง จะกังวลใจกับเหตุการณ์ที่ไม่ลงตัว และให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วย ชะตาชีวิตทุกคนถูกกำหนดมาแล้วว่าจะต้องเล่นบทไหน ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ถ้าเรารู้เท่าทัน วางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดี ก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน สำหรับช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุดมี สาม ช่วงครับ คือช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า และ แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดเนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็อาจจะถึงชีวิตได้ หรือถ้ามีอุบัติเหตุก็จะเกิดอุบัติเหตุใหญ่ อาจถึงแก่ชีวิตได้เช่นกัน คราวนี้เรามาดูทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าถึงหก ขวบ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า สี่สิบเก้าถึงห้าสิบ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า แปดสิบสามถึงแปดสิบสี่ และ แปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ด ช่วงที่ดวงตกจะมีอิทธิพลของตัวเลขทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ ขอให้ทำอะไรรอบคอบ ระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าไปทำอะไรเสี่ยงๆ จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ขอให้มีความสุขกับปัจจุบัน อย่าไปติดกับอดีตจะทำให้ทุกข์ อย่าไปกังวลกับอนาคตจะทำให้ไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบันทำเหตุให้ดี แล้วผลก็จะดี ปัญหาอะไรที่แก้ได้ก็แก้ไป แก้ให้เต็มที่ ถ้าแก้ไม่ได้ ทำสุดๆแล้วก็ให้ยอมรับปัญหานั้น ขอให้อยู่กับปัจจุบัน มีความสุขในทุกๆวันนะครับ